สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้คำตอบแล้วนะว่าในระยะสั้นเนี่ย มันจะขึ้นหรือลงนะครับมันก็ทะลุลิ่มออกมานะครับเพราะเรื่องนี้ผมได้นะเกริ่นไว้ตั้งประมาณอาทิตย์เมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้วละนะว่าสิ่งที่ผมติดตามเห็นการแกว่งขนาดใหญ่ในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมันกำลังลู่เล็กลง นะเหมือนกับไอ้รูปลิ่มในสีแดงนะทางขวาซึ่งมันคล้ายๆกับตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับตอนช่วงมีนาคมเมษายนที่เป็นรูปลิ่มทางซ้ายสีฟ้านะครับสุดท้ายเนี่ยราคาทองคำมันจะขยับ ออกจากลิ่มตัวนี้นะว่ามันจะขึ้นหรือจะลงซึ่งในช่วงเมษายนปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ย ราคาทองคำขยับขึ้นนะครับและมารอบนี้เนี่ยราคาทองคำนะจะขยับขึ้นหรือลง ซึ่งผมก็ให้กรอบเวลาไว้ว่าประมาณยี่สิบห้าสิงหาคมถึงประมาณสามกันยายนหกสามนี้นะฮะ แล้ว เหตุการณ์นะที่จะมีผลนะต่อการขยับของมันเนี่ยนะมันก็จะมาจาก สาเหตุสำคัญเนี่ยก็คือนโยบายทางการเงินนะของธนาคารกลางนั่นเองนะซึ่งก็พอดีอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด สิงหาคมมีการประชุมนะครับ Jackson Hole Symposium สองพันยี่สิบ เพื่อกำหนดนโยบายทางการเงินนะครับที่มีผลต่อไปในทศวรรษนี้นะครับในในช่วงนี้ฮะ ซึ่งก็ มีลักษณะของการแกว่งนะครับนะที่แปลกเหมือนกันนะฮะไม่ไม่ค่อยเคยเห็นที่ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นลงกันมีมีผลต่างทั้งหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะภายในไม่ถึงชั่วโมง นะครับมีการ กระโดดขึ้นของราคาทองคำแล้วก็ดั้มลงนะครับอย่างรวดเร็วนะครับนะก็ไม่ทราบมาจากการเก็งกำไรหรือจากการแทรกแซงนะครับของที่ไหนนะ จนเมื่อวานนี้ก็คาดการณ์ว่าเอ๊ะหรือว่าราคามันจะหลุดออกมาจากลิ่มแล้วนะครับนะก็พยายามมองว่าเอ๊ะมันจะหลุดทะลุลิ่มมาทางขาลงหรือเปล่านะเพราะเห็นมันทับเส้นแล้วก็เหมือนจะล้ำเส้นออกมาพอดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจน ก็พยายามมองดูอยู่ว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองแบบหรือเปล่าว่ามันยังอยู่ในลิ่มหรือว่ามันทะลุลิ่มออกมาแล้วนะครับจึงแนะนำว่าเมื่อวานนี้นะครับต้องติดตามดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าการประชุม Jackson Hole Symposium สองพันยี่สิบยังไม่จบ ต้องดูว่าหลังจากประชุมจบแล้วเนี่ย นะครับแล้วนักลงทุนเขาจะมองอะไรอย่างไรนะครับนะจึงต้องเฝ้าติดตามนะข้อมูล เมื่อคืนเนี่ยนะครับนะ มาถึงตอนเช้า เช้ามืดของวันนี้นะครับนะเพิ่งจะติดตามมา ในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจึงเสียเวลาในการเตรียมข้อมูลนะครับมาสรุปนะให้ผู้ รับชมนะฮะในช่องผมฟังนะ จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ตอนช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะผมก็ติดตามดูราคานะครับก็ดูเหมือนว่ามันไม่ได้หวือหวานะแบบคืนก่อน แต่ว่ามันเริ่มที่จะไต่ระดับสูงขึ้นมาเหมือนกันนะซึ่งผมก็คิดในใจนะครับว่าถ้ามันสูงขึ้นมาเกิน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนเนี่ย มันก็น่าจะทะลุลิ่มออกไป นะเพราะว่าลิ่มมันบีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรมันมากนะครับนะเพราะเมื่อคืนนี้ประมาณสักสองทุ่มเศษๆนะสองทุ่มกว่าสามทุ่มก็เห็นราคามันแกว่ง นะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผมยังคิดว่าถ้ามันอยู่ในแนวประมาณนี้นะครับถ้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อ่ะมันก็ทะลุลิ่มออกมาแล้วล่ะนะเพราะว่าลิ่มมันจะบีบเข้าเรื่อยๆนะครับในแต่ละวัน ผมก็ไม่ได้สนใจละนะก็คิดว่าต้องรอดูนะครับตอนเช้ามืดนะครับก็คือประมาณตีสี่ตีห้านะ นะผมก็ไปนอนแล้วนะครับนะตื่นเช้ามาก็มาตามดูใหม่อ้าวนะเมื่อเช้าตื่นมาเอ๊ะราคามันมีบางช่วงทะลุไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ต่อออนเลยนะครับนะ แล้วก็ก่อนที่จะตกลงมานิดหน่อยมาปิดที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนนะถ้ามองอย่างนี้นะครับก็แปลว่ามันทะลุลิ่มออกไปแล้วล่ะนะตามที่ผมคาดการณ์นะครับแต่กราฟนะครับของรายวัน นะกราฟที่เขาพอตใน สามสิบวันหกสิบวันมันยังไม่มานะครับผมก็เลยเอาตัวเลขนะครับนะมาพอตเองซะเลยนะเลยเสียเวลานะครับ คลิปนี้จึงออกมาช้าสักนิดนึงนะผมก็เอาราคาในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับไปประกอบดู กับรูปภาพนะครับที่เป็นกราฟราคาทองคำในสามสิบวันนะครับในหกสิบวันดูนะว่ามันตรงหรือเปล่านะมันอยู่ในจุดไหน จะได้เติมลงไปให้ถูกนะครับนะผมก็เอาไอ้ตัวจุดต่างๆเหล่านี้ครับนะไปพอตเพิ่ม นะในกราฟ ราคาทองคำนะในสามสิบวันในหกสิบวันนะครับนะเพื่อจะดูว่ามันออกนอกลิ่มมาแล้วหรือยังนะ สิ่งที่พบก็คือว่ามันออกไปแล้วนะครับนะราคานะทองคำในขณะนี้นะมันได้ทะลุ นะออกไปนอกไอ้ตัวลิ่มนะครับไอ้ตัว ลิ่มสีแดงนี่แหละนะราคามันสุดท้ายมันขึ้นนะครับนะมันขึ้นทะลุลิ่มแปลว่า นักลงทุนเนี่ยนะครับสุดท้ายดูเหมือนนะจะเชื่อมั่นนะครับไอ้ตัวโลหะสีเหลืองนี้นะมากกว่านะครับนี่นะที่จะเชื่อมั่นนโยบายทางการเงินนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันถึงรายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับมันมีมุมมองอะไรของนักลงทุนนะครับจากทั่วโลก นะผมก็นะมาวาดรูปนะครับลิ่มใหม่นะครับหลังจากที่ข้อมูลนะครับในสามสิบวันหกสิบวันนะครับของทางด้านราคาทองคำโลกนี่ออกมาแล้วนะก็ปรากฏว่าใช่ครับราคามันทะลุออกไปแล้วเห็นในวงกลมสีเขียวนะครับทางขวามือนะครับราคามันได้ทะลุออกไปแล้วนะก็แปลว่ามันออกจากลิ่มเนี้ยไปในทิศทางขาขึ้น ไปอยู่ที่ราว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ เพราะฉะนั้นนี้คือสิ่งที่ผมบอกมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะว่าราคาในระยะสั้นเนี่ย การแกว่งตัวมันบีบนะบีบเข้าและสุดท้าย มันจะออกจากลิ่มเนี่ยแหละครับนะซึ่งในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนก็ออกมาครั้งหนึ่งละแล้วออกขึ้นในทิศทางสูงขึ้น มันก็ไต่ระดับนะครับจากช่วงนั้น หนึ่งพันเก้าร้อย โทษทีฮะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับไปถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วไต่ไป หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย จนขึ้นไปทำ new high ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันทะลุลิ่มออกมาในทางขาขึ้นนะครับไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็ต้องติดตามดูว่ามันจะทำ new high รอบใหม่หรือไม่นะครับนะบน สิ่งที่นักลงทุนนะเป็นผู้ตัดสินใจนะเขามองการประชุมนโยบายทางการเงินนะครับจากธนาคารกลางนะ Federal Reserve นะธนาคารกลางต่างๆอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับเพื่อ จะไปต่อนะ มันสัญญาณที่ส่งออกมาอย่างนี้มันแปลว่าตลาดทองคำยังมีทิศทางไปเป็นตลาดกระทิงนะครับ ยังเป็น bull market ต่อไปนะเพราะว่ามันทะลุ จากลิ่มออกมานะในทิศทางขึ้นนะครับตามที่วงกลมสีเขียวให้เห็นนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราก็พอจะนะครับประเมินได้นะครับว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ย ยังให้ความเชื่อมั่นนะครับนะกับทองคำตัวนี้อยู่นะแต่คราวนี้เรามาดูเนื้อหากันว่าทำไมนะครับ เป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยนะครับยังรู้สึกว่าต้องการอะไรนะครับที่มันเป็น สาระนะที่มากกว่า ไอตัว สิ่งที่ประธานนะครับพาวเวลกล่าวออกมานะครับพูดง่าย ตลาดต้องการสิ่งที่มันจับต้องได้นั่นเองนะทำให้มันมีการเขาเรียกว่านะแกว่งนะเขาบอกประมาณเจ็ดสิบสองดอลลาร์เลยนะครับ ภายในไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่เราได้เห็นกราฟกันแล้วนะว่ามันขึ้นวึบวับนะมันมีการเก็งกำไรก็ดี นะมีการเทขายระยะสั้นก็ดีจากกองทุนนักลงทุนรายใหญ่หรือจะเกิดจากการแทรกแซงนะครับนะของ ธนาคารกลางนะหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับเหตุผลก็เพราะว่าตอนที่ คืนก่อนนู้นนะครับนะประธานพาวเวลเนี่ยได้แถลงถึงนโยบายของเฟดว่าจะมีการปรับนะครับเป้าหมายของเงินเฟ้อให้มีความยืดหยุ่นขึ้นคือบางช่วงเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่บางช่วงจะปล่อยให้มันเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จะมีผลนะครับทำให้ นักลงทุนมองว่า เฟดนะครับจะรักษา นโยบาย Zero นะ Interest Rate Policy หรือนโยบายดอกเบี้ยเป็นศูนย์เนี่ยยาวเลยนะเพราะว่าการที่เฟดออกมาพูดว่าจะมีความยืดหยุ่นในในเงินเฟ้อเนี่ยแปลว่าเฟดเนี่ยพร้อมรับที่ให้เงินเฟ้อมันเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ได้ในบางช่วงและไม่ทำอะไรเลย นะครับก็แปลว่าเขาจะรักษาอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะไปยาวนะทำให้นักลงทุนเนี่ยนะเขาเเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเริ่มรู้สึกว่าแช่นะคือหมายถึงว่าธนาคารกลางเนี่ยแช่ดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าเอออาจจะนะไม่ค่อยน่า ไว้วางใจนะครับ อันนี้เป็นการประเมินจากนักลงทุน นะเพราะฉะนั้น นักลงทุนก็เลยยังให้นะทองคำเนี่ยนะเป็นการลงทุนนะครับที่น่าสนใจอยู่นะครับในขณะที่เขาบอกว่าความน่าเชื่อถือจากสาธารณชนนะครับในผู้องค์กรใหญ่ๆนะครับทั่วโลกเลยเนี่ย มันกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้คนเน่ยเริ่มตั้งคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบนะครับทางการเงินในขณะนี้นะครับเรื่องของการพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆสร้างหนี้สินออกมาเรื่อยๆเนี่ย นะครับมันทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะครับตั้งคำถามแล้วก็กังวลนะครับเขาจึงบอกว่าไอ้ตัวราคาทองคำเนี่ยมันจึงเป็นกระทิงวิ่งนะครับนะมันชี้ให้เห็นว่ามันมีการขาดความเชื่อมั่นนะครับในระบบการเงินโลกนั่นเองอันนี้กล่าวโดย Wells Fargo นะครับนะ อันนี้กล่าวโดยธนาคาร Wells Fargo นะว่าขณะนี้ทำไมราคาทองคำนะถึงวิ่งเป็นกระทิงนะครับมันชี้ไปให้เรามองเห็นไงครับว่าทั่วโลกขนาดนี้ ที่ผมเคยบอกให้เขาเริ่มตั้งคำถาม ตั้งคำถามถึงความเชื่อมั่นนะครับในระบบการเงินโลกในปัจจุบันนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ธนาคารนะครับ Wells Fargo นะได้รายงานออกมาแล้วก็ มีอีกหลายเหตุผลนะทำไมราคาทองคำเนี่ยนะครับถึงวิ่งขึ้นนะครับทำสถิติสูงนะครับครั้งใหม่เกินกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในต้น เดือนที่ผ่านมานะซึ่งผมก็ได้เล่าถึงเรื่องของมุมมองของ professor Richard Wolff นะครับซึ่งก็สอดคล้องต้องกันเพราะฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวผมระยะเวลาระยะกลางและยาวนะครับของทองคำเนี่ย ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังเป็น bull market อยู่ซึ่งผมได้ใช้เทคนิคคณิตศาสตร์ regression และก็อนุกรมเวลา time series นะครับได้คาดการณ์ว่าราคาทองคำณสิ้นปี สองห้าหกสาม เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อเนี่ยเป็น safe haven นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ท่านเนี่ยก็ถือไว้นิ่งๆใจเย็นๆนะครับเพราะขณะนี้ทิศทางราคาทองคำนะมันก็ไปในทางบวก ซึ่งผมตัด noise noise ก็คือพวกเส้นสีส้มที่เกิดจากการเก็งกำไรยึกยักนะครับโดยที่มอง trend line เส้นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับแต่มองเห็นว่าบางช่วงมันมีช่วงที่เป็นตลาด bear market นะครับในช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยครับแต่มันเริ่มเป็น bull market ตั้งแต่ สองพันสิบหก ขึ้นมาทิศทางยังเป็นตลาดกระทิงอยู่ในระยะกลางและยาวอย่างน้อยนะครับณสิ้นปี หกสาม นี้ และจะข้ามไปถึงกลางปี สองห้าหกสี่ นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ผมมาเล่าสู่กันฟังว่า นักลงทุนกำลังมองว่าอะไรเป็นสาระสำคัญนะที่มากกว่านั้นนะที่เขาต้องการความเชื่อมั่นเพราะตอนนี้เขาเริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับถึงสถาบันใหญ่ๆ นะครับเริ่มไม่เชื่อมั่นถึงระบบการเงินโลกนะครับที่เขาสะท้อนออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละท่านเมื่อฟังข้อมูลแล้วต้องไปพินิจพิจารณาต่อเองนะครับ แต่มาสรุปให้ฟังมาเล่ามาแชร์แบ่งปันให้ฟังนะครับ เป็นมุมมองหนึ่งนะแล้วก็พูดถึงว่าเนี่ยการคาดการณ์นะครับ ก็ต้องใช้เทคนิคเครื่องมือบางประการนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามและสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมา คิดก่อนลงทุนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ